สวัสดีครับนักเรียนป .2 ที่น่ารักนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เอกราชนะครับในวิชาทักษะการศึกษาค้นคว้าของเรานะครับก็กลับมา ในการศึกษาแบบออนไลน์อีกนะครับพบกับอาจารย์ที่บทเรียนออนไลน์สาธิตเกษตรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลเดือนแห่ง ความรักพอดีนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็อาจารย์ก็จะมีนิทานนะครับ ที่นะเป็นเรื่องราวของความรักเนี่ยนะมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับ นะครับยังไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเจอกันทางออนไลน์อย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่านะครับผมรักแม่ที่สุดเลยครับนะเป็นเรื่องราวของแม่หมีกับแม่หมีลูกหมีนะครับแม่หมีกับลูกหมีที่มีความ รัก ต่อกันนะครับเรามาดูเรื่องราวนี้พร้อมๆกันนะครับ ฉากแรกเลยนะครับณบ้านหลังน้อยของแม่หมีและลูกหมี นะครับแม่หมีบอกว่าเดี๋ยวแม่จะเข้าไปในป่านะจ๊ะ แม่หมีบอกกับลูกหมีหลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จแม่ต้องไปหาฟืนมาเก็บไว้สำหรับหน้าหนาวนี้นะลูกเล่นกันดีๆนะแม่จะกลับมาในตอนเย็นๆนะครับหมีน้อยกับหมีใหญ่นะครับลูกของแม่หมีเนี่ยโบกมือให้กับแม่หมีจนแม่หมีเดินลับตาไป ขณะที่นะครับหมีน้อยยังยืนมองตามแม่อยู่นะครับหมีใหญ่ก็เป่าลูกโป่งนะครับสีแดงสวยเลยแล้วก็พานะครับน้องหมีน้อยเล่นลูกโป่งด้วยกันอย่างสนุกสนาน ทั้งเล่นลูกโป่งบนจมูกทั้งเล่นปล่อยลมใส่หมีน้อยนะครับและไม่นานหมีน้อยก็เหนื่อยและหลับไปนะครับหมีใหญ่จึงหยิบกระเป๋านักเรียนไปนั่งทำการบ้านที่โต๊ะนะพอหมีใหญ่เนี่ยเลี้ยงน้องนะจนน้องเนี่ยหลับไปแล้วนะ หมีใหญ่ก็หยิบกระเป๋านักเรียนมาทำการบ้านนะครับขณะที่หลับ หมีน้อยฝันว่า บ่ายวันหนึ่งในฤดูร้อนที่แสนอบอุ่น แม่หมีกับเขาช่วยกันเก็บสตรอเบอรี่จนเต็มตะกร้า ดีจังเลยที่ลูกมาช่วย แม่หมีพูดพร้อมกับลูบหัวเขา แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องเข้ามาทางหน้าต่าง หมีน้อยรู้สึกจักจี้ที่จมูกก็เลยฮัดเชยขึ้นมาก็เลยตื่นจากนอนนะครับแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน เขาถามพลางขยี้ตาอย่างงัวเงีย นะ อยู่ในป่าเนี่ยแม่ไปเก็บฟืน แหมหมีใหญ่บอกกับน้องจริงด้วย นะสำหรับฤดูหนาวแล้วสิแม่ต้องไปเก็บฟืนมา ดูสิมีขนมเค้กอยู่ตรงนี้นะหมีใหญ่ เชื้อเชิญให้น้องหันมาสนใจกับขนมเค้กนะครับที่อบน้ำผึ้งร้อนๆหมีน้อย ก็ยังไม่ทานนะครับเดินออกไปเกาะที่ริมหน้าต่าง หมีใหญ่แปลกใจ น้องปวดท้องหรือเปล่าเขาถาม หมีน้อยสั่นหัวและพูดว่าเปล่า ผมจะรอแม่ให้กลับมาก่อนผมจะยังไม่ทาน ผมจะรอกินพร้อมแม่ นะครับหมีน้อยก็ยังไม่ยอมกินเค้กที่หมีใหญ่เตรียมมาให้ แต่แม่มาตอนเย็นนะหมีใหญ่บอกเราจะรู้ได้ยังไงว่าเย็นแล้วหมีน้อยถาม นะหมีใหญ่ก็บอกว่าเวลาเย็นคือตอนที่ดวงอาทิตย์เนี่ยหายไปหลังเทือกเขา งั้นผมจะรอหมีน้อยบอกว่าผมจะรอจนกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะหายไปหลังเทือกเขา ดังนั้น หมีน้อยจึงนั่งตรงหน้าต่างและมองดวงอาทิตย์ตอนแรก มันก็ยังลอยอยู่เหนือเทือกเขามันเหมือนลูกโป่งสีแดง จนดวงอาทิตย์เคลื่อนต่ำลงช้าๆแล้วหายไปโดยไม่มีเสียงใดๆเหลือเพียงแสงสีชมพูอ่อนๆบนท้องฟ้าเท่านั้น แม่มาแล้ว หมีน้อยตะโกนด้วยความดีใจแล้ววิ่งออกไปนอกบ้าน แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของแม่หมีแม้แต่น้อย นะ เพราะหมีใหญ่เนี่ยบอกว่าหมีน้อยว่าถ้าพระอาทิตย์ตกเนี่ยแม่จะมาใช่ไหม หมีน้อยก็เลยเดินออกไปดูข้างนอกบ้านว่าจะเจอแม่ไหมนะครับปรากฏว่าแม่ก็ยังไม่กลับมาครับ หมีน้อยบอกว่าบางทีเนี่ยแม่ก็อาจจะมาช้าก็ได้นะแม่เนี่ยต้องแบกฟืนหอบใหญ่เลยอาจต้องเดินช้าๆแต่คิดอีกทีนึงนะครับตอนนี้ เจ้าหมีน้อยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าช่างคิดเนาะบอกว่าหรือพี่หมีแม่เราจะโดนต้นไม้ล้มทับหรือเปล่านะพูดแบบว่าหวาดกลัวเลยนะครับหมีใหญ่บอกว่ามาสิมานี่มานั่งกับพี่ พี่จะอ่านนิทานสนุกสนุกให้ฟัง หมีน้อยนั่งลงและพิงที่ไหล่หมีใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง หมีใหญ่อ่านนิทานไปเรื่อยๆนะ แล้วเจ้าหมีน้อยก็บอกว่าพี่หมีใหญ่ว่าขณะที่หมีใหญ่อ่านนิทานหรือแม่จะโดนขังไว้แม่มดใจร้ายขังแม่ไว้หรือเปล่านะรีบแทรกขึ้นมาเลยระหว่างที่พี่เล่านิทาน หมีใหญ่ก็บอกว่า แม่มดน่ะมีแต่ในนิทานเท่านั้นน่ะ นะไม่มีจริงๆหรอกนะแม่มดไม่มีหรอกนะ หมีน้อยไม่อยากฟังนิทานแล้วไปยืนเกาะหน้าต่าง รอแม่นะครับตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยได้มืดสนิทแล้วนะครับจนพระจันทร์ได้ขึ้นมานะหมีน้อยมองเห็นพระจันทร์ที่ ริมหน้าต่างนะดวงจันทร์สีเหลืองนวลเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าบางทีแม่อาจจะตกไปในหลุมลึกไหมหมีน้อยบ่นพึมพำหรือแม่จะไม่กลับมาแล้ว ตอนนี้หมีน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพราก อย่าร้องไห้สินะหมีใหญ่บอกแม่ไม่ทิ้งให้เราอยู่ตามลำพังหรอกนะแต่หมีน้อยก็ไม่ยอมหยุดร้องไห้สักทีเขาสะอึกสะอื้นเสียงดังนะจนไม่ได้ยินเสียงประตูที่เปิด แล้วประตูก็เปิดออกนะครับ แม่นั่นเองนะโอ้ทั้งหมีน้อยหมีใหญ่รีบวิ่งไปหาแม่ด้วยความดีใจเลยวิ่งเข้าไปที่อ้อมกอดของแม่ผมรักแม่มากเลยฮะ แล้วแม่หมีก็กอดทั้งคู่ไว้แน่นทั้งหมีน้อยและหมีใหญ่ นะ เข้าไปกอดแม่นะด้วยความคิดถึงนะแม่บอกว่าขอโทษนะที่แม่มาช้าแต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งพูดอะไรดีกว่าเราไปหาเตียงอุ่นๆกันนะหมีน้อยกับหมีใหญ่เนี่ยนอนกอดแม่หมีและแม่หมี แล้วก็จูบให้ทั้งคู่แม่หมีก็จูบทั้งคู่เนี่ยให้นอนหลับฝันดีเลยนะครับแต่หมีน้อยเนี่ยยังไม่หลับนะหมีน้อย บอกว่า ถ้าผมโตขึ้นนะ ผมจะเป่าลูกโป่งให้เยอะๆเลยอ่ะเอามาผูกรวมกันอ่ะแล้วมัดกับตัวเองอ่ะจากนั้นผมจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือผืนป่าแล้วมองหาแม่เวลาแม่ไปเก็บฟืนอ่ะ จ้ะแม่หมีพูดแล้วแม่ก็โบกมือจากข้างล่างท่ามกลางต้นไม้และส่งจูบให้ด้วยลูกด้วยนะครับนอนฝันดีเถอะลูกรัก นะครับเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ ในที่สุดแม่หมีก็กลับมานะครับกลับมาด้วยความที่ต้องไปเก็บฟืนจำนวนมากนะครับก็กลับมาหาลูกหมีทั้งสองด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วลูกหมีทั้งสองก็เข้าไปกอดแม่นะครับนะก็เป็นเรื่องราว ความรักที่ ลูกหมีแม่หมีเนี่ยมีให้กันนะเหมือนเราเด็กๆเหมือนกันนะครับตอนนี้นะ เราอยู่กับคนที่เรารักนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะครับเราสามารถเข้าไปแสดงความรักกับท่านได้นะครับเข้าไปกอดเข้าไปหอม ได้เลยนะเพื่อเป็นการแสดงความรักนะแต่ระวังเหมือนกันนะครับถ้าเป็น คนที่เราไม่เกี่ยวข้องหรือไม่รู้จักนะครับ นะ ควรเว้นระยะห่างแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะครับ เมื่อเรานะครับ ออกไปทำธุระที่อื่นหรือว่ามีความจำเป็นไปไหนมาไหนนะครับพยายามล้างมือให้สะอาดตลอดเวลานะครับแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับสำหรับวิชาทักษะการศึกษาค้นคว้านะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ